สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้จะมาให้ดูน้อง Fendi ใบจิ๋วตัวนี้เนาะน้องมาเนี่ยค่อนข้างโทรมนะคะ ด้านในลอกหมดเลยนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็มันมีคราบเหนียวจากตัวคิ้วตัวขอบของมุมกระเป๋าเนาะจริงๆอ่ะตัวเนี้ยถ้าจะให้สวยปิ๊งเลยควรที่จะ เอ่อเลาะแล้วทำใหม่หมดเลย แต่โอกาสที่จะไม่สวยก็มีเนาะเพราะว่าเก่งอะไม่ได้เย็บเองให้ช่างเย็บ แล้วก็ตัวนี้เป็นซับในนะคะที่ว่าลอกอันเนี้ยเราต้องลอกออกหมดเลยนะคะเพราะว่ามันเหนียวมาก จริงๆอ่ะเปลี่ยนซับในอ่ะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนฝามันด้วยเนาะก็คือเท่ากับว่าต้องรื้อกระเป๋าออกมาทำใหม่หมดเลย แล้วก็มันเป็นกระเป๋าใบเล็กที่ว่าทำงานค่อนข้างยากเนาะแต่ลูกค้าเนี่ยให้ลอกเหนียวนะคะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวอาจจะดูว่ามันมีผลอะไรหลังจากที่เราลอกเหนียวไปแล้วบ้างนะคะ ก็ก่อนที่จะไปชมใบนี้กันนะคะเก่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็หากใครมีปัญหาเกี่ยวกับกระเป๋านะคะสามารถส่งเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลานะคะตามลิงก์ด้านล่างใต้ล่างวิดีโอนะคะเก่งแปะรายละเอียดไว้ให้แล้วแล้วก็แปะหน้าเพจ Facebook ไว้ให้แล้วนะคะ โอเคค่ะตัวนี้เก่งจะทำการลอกเหนียวก่อนเนาะคือตัวฝาก็คือเหนียวค่อนข้างเยอะนะคะเราควรที่จะลอกเหนียวก่อนแล้วค่อยเอาไปซักแห้งอีกทีนึงนะคะ เอ่อตัวนี้อันนี้หลังจากที่เก่งลอกเหนียวแล้วนะคะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเย็บให้แล้วเนาะ ทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ว่า สี ตรงเนี้ยเห็นไหมเวลาเราลอกแล้วสีมันจะเป็นแบบนี้เนาะเก่งก็อยากจะเก็บให้ลูกค้านะคะแต่ปัญหาคือว่าพอเวลาเราเก็บสี ด้านนอกเนี่ย นี่นะคะ อันนี้คือแค่เก่งลองแต้มเนาะ เอ่อ มันเป็นผ้าเนาะ มันก็จะดูดออกมาฝั่งนี้ ทีเนี้ยตอนแรกเก่งว่าเก่งจะเก็บสีด้านในให้ลูกค้าด้วย มันก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเราเก็บด้านนอกสีมันก็ซึมเข้ามาด้านใน พอเราเก็บสีด้านในมันก็จะซึมออกไปด้านนอก เพราะมันเป็นงานผ้านะคะ เอ่อ เนื้อสีอะมันวิ่งหากันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเก่งก็ต้องบอกลูกค้าตาม เอ่อ แบบนี้เนาะ อันนี้เก่งทำกุ้นขอบไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านใน เก่งก็ต้องแจ้งลูกค้า ว่า เอ่อ มันคงเก็บได้แต่ด้านนอกเนาะ ด้านในเก็บไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราเอาด้านนอกสวย อ่า ก่อนนะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวเก็บสี ค่อยๆเก็บสีไปเรื่อยๆ สีที่ใช้เก็บเป็นสีสำหรับงานผ้านะคะ ไม่ใช่สี หนังนะคะ เพราะว่าเวลาเราเก็บเนี่ยเราก็แต้มฉ่ำมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าแต้มฉ่ำมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ไป ลามไปด้านล่างนะคะ ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ โทนเดียวกับสีหนังเนาะ อันนี้เป็น ที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้เก่งไม่ได้เปลี่ยนคิ้วใหม่เนาะ ก็จะใช้เป็นการแต้มสีนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือเป็นการพ่นสีนะคะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเปลี่ยนซับใน แต่ลูกค้าบอกว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงเกินไปเนาะ ก็คือจะได้เป็นประมาณนี้ เป็นพ่นสีแล้วก็เย็บ อ่า อันนี้เก่งส่งไปให้เพื่อนเย็บให้อีกทีนึงเนาะ นี่นะคะ ก็คือเย็บด้านใน ด้านในนี่ก็คือลอกเหนียวออกหมดเลย แล้วก็ เย็บใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องมาเนี่ยมันหลุดมาเป็นชิ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นงานโดยรวมเนาะ เก่งลง สีตามขอบมุมเนี่ย สีมันอาจจะมีไม่เสมอกันอยู่นิดหน่อยเห็นไหมคะ แต่ว่าเอ่อมันเป็นตัวที่ตัว ตัวคิ้วมันนะคะที่ว่าเราลอกออกไปแล้วเนี่ยมัน ระดับการดูดสีไม่เท่ากันแล้วก็ไม่อยากทำเยอะด้วยเพราะว่าทำเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูดแล้วซึมเข้ามาด้านหลังนะคะก็คือจะได้ประมาณนี้โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะโอเคค่ะก็ยังไงสำหรับบินดิใบจิ๋วใบนี้นะคะเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย